สวัสดีครับ ทีมงาน Copytrade ของเรานะครับ ก็เวทีเทรดของเรานะครับ ก็บริการในเรื่องของให้สัญญาณ Copytrade นะครับ บริหารพอร์ตให้กับทีมงานนักลงทุนที่สนใจสัญญาณของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การ Snowball นะครับ การ Snowball ก็คือการทำให้หน้าตักกำไรของเราบวกกับ หน้าตักของเราที่เรามีนะครับ บวกกับกำไรที่เรามีนะครับ ทบไปเรื่อยๆนะครับ ทบไปเรื่อยๆ โดยอาจจะถอนแค่บางส่วนนะครับออกไป อย่างเช่นจ่ายถอนไปจ่ายมาสเตอร์นะครับ 40% ที่เหลือกำไรล้วนๆก็เอามาบวกกับเดือนที่แล้วนะครับ ต้นทุนเดิมนะครับ มันก็จะเป็นต้นทุนใหม่ แล้วก็ในรอบต่อไปเราก็จะเทรดที่ 66% ต่อไปนะครับ เพราะว่ามาสเตอร์จะปิด job ที่ 66% ของทุน หน้าตักของมาสเตอร์เองนะครับ ก็คือ ก็รู้ๆกันนะครับว่าจะเทรดอยู่ ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับมาสเตอร์ก็จะมีค่ากำไรในส่วนของนั้นอยู่ ก็จะตีไว้ที่ 66% นะครับ เอา 66% เนี่ยครับมาคิดกำไรในส่วนของหน้าตักที่เรามีนะครับ ที่เรามี นะครับ เพื่อจะมองว่าเรามีกำไรเท่าไหร่นะของ 66% นะครับ 66% ของ 80,000 นะครับ ก็คือ 50,000 นะครับหักค่ามาสเตอร์ 40% ก็จะเหลือกำไรสุทธิที่ 30,000 เอากำไรสุทธิ 30,000 ตรงนี้ทำมาบวกกับ 80,000 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 130,000 ในเดือนถัดไปในรอบถัดไปนะครับ เดือนนี้เราก็จะเทรดไป 66% นะครับ ก็จะได้กำไรที่ได้ก็คือ 70,000 นะครับ ก็ 70,000 ก็ต้องหักค่ามาสเตอร์นะครับ ถอนออกมาจ่ายมาสเตอร์ แล้วก็ เหลือสุทธิ 45,000 เราอาจจะถอนไปใช้นิดนึง แล้วก็เอามาทบต้น ก็ได้นะครับ หรือปล่อยยาวนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ปล่อยยาวนะครับ ถอนมาจ่ายแค่มาสเตอร์เนาะ ทีนี้ เราก็ทำวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามาสเตอร์จะเทรดเก็บที่ 66% เสร็จแล้วเราก็ มีกำไรทบต้นไปเรื่อยๆ ในเดือนที่ 10เนี่ยครับเราก็จะมี 600,000 แล้วนะครับ เดือนที่ 11 ก็จะมี 800,000 แล้วนะครับ ในทุน 30,000 นะครับ เสร็จแล้วเดือนสุดท้ายเราเทรดทำกำไรในเดือนสุดท้าย 66% ของ 800,000 ก็ 500,000 หักมาสเตอร์ 200,000 ก็จะเหลือ 300,000 300,000 บวกหน้าตักเดิม ในสิ้นปีในเดือนในปีนั้นเราก็จะมีกำไรอยู่ที่มีหน้าตัก 1 ล้านแล้วนะครับ นี่ก็คือการทำ snowball นะครับ โดยถอนออกแค่ มาสเตอร์นะครับ จะเห็นว่าฝากไว้แค่ 30,000 นะครับ บริหารตามเราดีๆนะครับ คุณมีสิทธิ์มีเงินเก็บเป็นล้านนะครับ คุณสามารถเอาไปเก็บแล้วก็ลงทุนกับเราใน อาจสัก 200,000 ก็ได้นะครับ ลงทุนไว้กับเราอีกเดือนถัดไปเมื่อเราสามารถที่จะ มีกำไรแล้วนะครับ เป็นหน้าตักทิ้งไว้เลย คือเขาเรียกว่า ไร้ความเสี่ยงแล้ว 200,000 เนี่ยเราก็จะมีกำไรอยู่ที่หักค่ามาสเตอร์เราก็มีกินมีใช้อยู่ที่สัก 80,000 แล้วนะครับ 80,000 นี่เงินเดือน engineer ดีๆ นี่เองนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะครับ คุณทิ้งพอร์ตไว้กับเรานะครับ คุณก็จ่ายค่ามาสเตอร์กับเราไปแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ ผมก็เลย จะแชร์ให้ฟังนะครับว่า การเทรดแล้วก็ทำ Snowball เนี่ยมันสามารถปั้นพอร์ตให้เราโตได้นะครับ ทนหน่อยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ย เราหาเงินมาเป็น10 10ปี เราก็อาจจะไม่มีเก็บเลยนะครับ ทีนี้เราลองมากัดฟันนะครับ ทำตามแผนของผมดูนะครับว่า 30,000เนี่ย มัน สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ ไม่ต้องไปซื้อหวยนะครับ เปลี่ยนชีวิตเราได้จริงนะครับ ทนแค่ว่าในระหว่างทางเราสามารถถอนไปใช้ได้นะครับ ถอนไปใช้ค่านู่นค่านี่นะครับ มันอาจจะไม่ไปเป็นค่า มันอาจจะไม่ใช่หน้าตักที่บวกกับ กำไรหัก master แล้วเหลือเท่านี้นะครับ ก็ดูที่สัดส่วน ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีกำไร ตามลดหย่อนกันไปอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ master ก็จะปิดที่ประมาณ 66%นะครับ 6%นะครับ เราก็จะเอา 66%เนี้ยไปคิดที่หน้าตักว่าเราจะมีกำไรเท่าไหร่ เพื่อ ประเมินว่าเดือนนี้เราจะมีกำไรเท่าไหร่หัก master แล้วเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ใครที่ฝากทุน ฝากไว้กับผมเดือนที่แล้วก็มีนักลงทุน ฝากไว้ที่300,000นะครับ300,000เขาผมเทรดไปเขาก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ200,000เขา ก็หักค่า master ไป 80,000นะครับเขาก็มีตังค์ใช้แล้วนะครับที่ ตังค์ใช้ที่120,000แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ กรณีที่เรามีทุนแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าใครยังไม่มีทุนต้องการจะมีเงินล้านกับเราก็ snowball ในระยะเวลา 12 งวด 12 รอบบินครับ อาจจะกินเวลาไปอาจจะไม่ตรง ตามนี้อาจจะยืดไปหน่อยหรือเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็ดูอีกทีอยู่ที่ตลาดนะครับ เพราะฉะนั้น ฝาก 30,000 ได้ 1 ล้านก็ตามผลงาน snowball นี่เลยนะครับ ตัวเลขใคร สงสัยอะไรก็ลอง คิดดูนะครับว่ามันได้ตามนี้แล้วบวกตรงไหนนะครับ 40,000 ได้มาจากไหน 40,000 ก็คือ30,000นะครับที่เราได้บวกกำไรที่เราหักจาก master แล้วก็จะเป็น 40,000 ตรงนี้นะครับ 40,000 ตรงนี้ ก็จะทำกำไรในเดือนนี้ ก็จะถูกมาบวกกับ 16,000ก็จะมาเป็น 58,000นะครับ ก็จะถูกบวกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่งงนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามัน snowball แล้วมันจะได้ 1 ล้านได้ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่สงสัยยังอะไรยังไงก็ถามมาสเตอร์มานะครับ ผมจะช่วยบริหารจัดการให้นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งก็คือมาสเตอร์เนี่ยเทรดมาแล้ว ออกงานมาเทรดแล้วประมาณ 4 งวดแล้วนะครับ ปันผลไปแล้ว 4 งวดนะครับ ไม่มีล้างพอร์ตนะครับ เทรด แบบ safe มากนะครับ แต่ก็มีกำไรเรื่อยๆกำไรดีนะครับ ก็ดีกว่าฝากธนาคารเนาะก็ ทำให้เรามองเห็น นะครับ เส้นชัยนะครับว่ามันต้องไปถึงแน่นอนนะครับ ก็เชื่อมั่นมาสเตอร์ก็ ลองดูนะครับ โปรเจกต์นี้ ลองเปิดใจดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ